กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะนายเบส เดี๋ยวปิดโปรแกรมถ่ายแป๊บ ก็ดูดีนะรู้สึกดูดีนะฮะ ก็คอมมันก็ไม่ใช่โหดอะไรหรอกอยากแต่งให้มันเท่ๆเฉยๆให้มันดูดี นะฮะ โอเค วันนี้ที่ผมจะมาสอนนะครับเดี๋ยวผมขอตัดลงเล็กนิดนึงนะฮะเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมแบบอันนี้อะไรวะแบบมองไม่เห็นนะเดี๋ยวต้องตัดให้เห็นนะฮะ โอเคเลยนะฮะก็ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้ที่สิ่งแรกที่ผมจะมาสอนก็คือ เป็นการทำคลิปการทำเอฟเฟกต์นะให้มันแบบเป็นเนี่ย มี damage เนี่ยวิ่งไปบืดนะแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นแบบรูปร่างเท่ๆอย่างนี้ทำไง นะขั้นแรกให้ท่านผู้ชมมาดูที่ตรงนี้เลยนะ เอฟเฟกต์นะฮะ เข้าไปที่เอฟเฟกต์เมาส์ มันมีเยอะกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมขยายก่อน โอเคมันมีเยอะกว่านี้นะมันมีเยอะประมาณนี้นะฮะก็เลือกกันได้เลยเอง ผมลอง water นะ water ซึ่งเป็นน้ำ ตู้มพอเลื่อนไปนะมันก็จะเป็นหยดน้ำไหลครับพี่น้องนะฮะก็จะเป็นหยดน้ำไหลกันนั่นเองนะฮะก็ เดี๋ยวมาลองกัน ทีนะ เอฟเฟกเข้าไปที่เอฟเฟกแล้วก็เข้าไปที่เมาส์อะไรวะไม่รู้อ่านไม่ออก มันก็จะมีเยอะแยะนะมีไฟไฟ ไหนวะ โอเคไฟตุ้มนะ คลิกทีแม่งระเบิดเป็นแถบเลยตุ้มตุ้ม โอเคก็รู้สึกร้อนๆนะฮะแต่ผมชอบแบบ damage นะชอบ damage ต้องมาดูที่ตรงนี้ ฟิง อันนี้เป็นพวกขยายใหญ่ขึ้นนะ มันก็ไม่ใช่แบบพวกเท่ๆ ก็ไม่ดูดีเท่าไหร่นะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อย ปึ๊บอันนี้คืออะไรเด้งเด้ง มีเด้งเด้งด้วย นะ มา ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะวิธีการ ติดตั้งหรือยังไรก็ไปติดตั้งกันได้เลยนะก็คลิปผมเคยลงแล้วนะครับก็ไปศึกษาเปิดดูได้ในช anel นะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดซับก็ไปกดซะอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะ โอเค ผมเลือกตัวนี้นะฮะโอเคที่คลิกที่อันนี้ อะไรวะไม่รู้อ่านไม่ออก โอเค ดีดดึงออกมาดึงออกมา โอเคให้ท่านมาดูที่หมวดหมู่นะดูที่ ทีม ทีม นี่ก็ให้เลือกอะไรอันนี้คืออะไรวะ อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น background นะ หรือยังไร ผมเองก็ไม่รู้นะฮะ ให้มาดูที่ทีมมันถูกแล้วนะฮะ เห็นมันก็มีเยอะแยะนะ สามารถคลิกดูกันได้เลย นี่ก็มีมากมาย ทั้ง Steam Wallet และ Game ออนไลน์ ทุย ไม่ใช่ ผมเลือกอันนี้นะ อันเดิมนะ ไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้ไม่รู้นะ แน่ให้เข้ามาที่ composition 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 position อะไรเนี่ย <laughs> นะ ให้มาดูที่ตรงนี้นะ ดูที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เลือกว่าจะไว้ตรงไหนอ่ะ ปึ๊บ อย่างเช่นไว้ตรงนี้นะฮะ ไว้ด้านล่างของ นี่ของหน้าจอนะ โอเค อาจจะไว้ด้านล่าง อันนี้เป็นด้านล่าง ท็อปนี่คือบน left ไอ้ right left right น่าจะซ้ายขวานั่นแหละ ผมใช้อันนี้นะ ก็ใช้ได้ดูดี
The time is 7 o'clock p.m.
มันบอกนาฬิกาด้วยนะ ตอนนี้ก็เวลาก็1 ทุ่มแล้ว นะ ฟ้าเพิ่งมืดบ้านผม โอเค ก็สำหรับใครที่ตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคนะ แต่ผมไม่กดโอเค cancel โอเค นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมก็จะได้ หน้าตาแบบนี้นี่เอง นี่นะ จะเป็นสำหรับคนที่ชอบพวกปรับแต่งคอมนะ ก็ลองไปใช้ดูกันได้นะครับ ส่วนอีกไอโปรแกรมที่เหลือนี้ก็ เป็นโปรแกรมนี้นะ โปรแกรมนี้นะฮะ ดูไว้นะ นี่ ชื่อตัวนี้ ผมคลิกให้ดู อ๋อ Talk Talks โอเค นี่นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองใช้คอมแม่งเทพ ดูดี นะ ใช้ได้ ก็เข้าไปเลยนะ ก็เข้าไปโหลดกันได้เลย พูดผิดอีกแล้ว อะไรก็ไม่รู้นะ นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะ แล้วก็สำหรับคลิปรีวิวหรือว่าคลิป cast Game อาจจะมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ครับ ก็กดที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ กดติดตามนะ Subscribe นะ ก็ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ